ฝรั่งไม่น่าเอามึงทำเมียเลยนะ พูดจาหมาไม่แดก สงสารฝรั่งนะ มันโง่ มาเอามึง อีนรก อีดอก โอ้ย อีสวยแล้วไง ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันชั้นศาลนะคะ แคปค่ะ หมวย แคปหน้าจอค่ะ
บักอีหยัง
อีนี่มึงต้องเจอกู
บักอีหยัง
She said I'm idiot. Oh, she said you idiot.
เป็นหยัง
That's to come to take me to be your wife.
เป็นหยัง
Because I talk not nice at all.
มึงอยาก
<laughs> เออ
เออ
มา
อ้ายสติ๊กเฮ็ดบ่ดีบ่ มีเมียจังซี่บ่
She said I'm not good wife. I talk not nice to you.
Yeah, อ้ายสติ๊กโง่ มีเมียจังซี่
แม่น อ้ายสติ๊กโง่ มีเมียจังซี่
บ่เป็นหยัง
เออ เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เจ๊หมวยจัดการแคปเรียบร้อยค่ะ นี่ มาเบิ่งเอาโลด
มึงสิเฮ็ดอีหยัง
เออ สิเป็นหยังล่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ นางบีด่าได้ค่ะ นางบีด่าตอบอย่าโกรธนะคะ บางทีนางบีอาจจะไม่ได้ด่าตอบนะคะ เอาอีหลีเด้ บ่มักก็บ่เป็นหยัง
บ่มักบ่เป็นหยัง บ่มักบ่เป็นเมียกูกับกู
อยู่ไหมคะ อยู่ไหมคะ อีสวยแล้วไงน่ะ ค่ะ เจอกันนะคะ ร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปเจาะ IP address เลยลูก เรียบร้อยค่ะ
ไอ้มึงสิเฮ็ดอีหยัง
นี่ค่ะ เรียบร้อย อย่าลืมนะ หลานของนางบีอะจบด้านคอมพิวเตอร์มาโดยตรง เห็นแต่ว่าหลานกูจังซี่นะคะ อย่าเด้อ ยังไง
เป็นหยังมึงด่า
หืม
มึงเกลียด
เอ้า เขาด่ากูเนาะ มึงสิให้กูยืนยิ้มติ
ผู้สาวเฮ็ดมึงเกลียด
กูด่าแต่มึงก็พอแฮงแล้วสติ๊ก อย่าสิให้กูด่าผู้อื่นเถาะ อีหลีค่ะ อย่าสิให้นางบีด่าหมู่เจ้าเถาะค่ะ เข้ามาเบิ่งน่ะ เด้อ เข้ามาดู ให้นางบีด่าแต่ผัวนี่ก็พอแฮงละค่ะ บ่ต้องเฮ็ดให้นางบีด่าหมู่เจ้า โอเค โอเคบ่ เนาะ มันเป็นจังซี่ ด่ามาว่า เอากูเฮ็ดเมียบ่น่ะ เอากูเฮ็ดเมีย ไปให้มาให้บักสติ๊กไปเอามึงซั่นติ หืม บอกว่าสติ๊กไม่น่าเอาคนอย่างมึงทำเมีย ให้ไปเอาให้คนอย่างมึงเหรอ ให้ไปเอาคนคือมึงติมาเฮ็ดเมียน่ะ อีห่า ไปตบปากมันเลยบี โอ้ย บ่ต้องไปตบให้นางบีแน่ นางบีบ่ไปดอก นางบีส่งทนายไปเอา นางบีไม่ไปตบปากเขาหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาตีนางบี นางบีส่งแค่ทนายไปก็พอค่ะ เนาะ ให้นางบีไปตีไปตบเขาไม่เอา นั่นแหละเฮ็ดงานให้คิด ทำอะไรให้คิดค่ะ อย่าสีมาเป็นอย่างสี่เราจังสีมาอันนั้นอันนี้ไม่เอาค่ะ ลองเบิ่งดิล่ะ
ผู้ใดเฮ็ดเมียกูแก๊บ
อีสวยล่ะ อีสวยแล้วไงน่ะไง ชื่อ Facebook มันอ่ะ มันอยากได้
อีสวยคือหยัง
Her name her Facebook name มัน
อีสวย
แต่มันอยู่ดีๆบ่ว่าเนาะ ก็ไปจบกันอยู่ศาลตัวงวดนี้กูก็เอาขึ้นศาลพระภูมิคือจังงวดที่แล้วเนี่ย
อีสวยมากบ่
ฮะ
อีสวยมากบ่
อืม สวยมาก สวยแฮง สวยจนบ่มีผัว สวยจนหาดูถูกผู้อื่นเขานั่นแหละอ้าย ก็คือสิสวยหลายดอกหวะ สวยจนบ่มีผู้ใดเล่นนำ มาเล่นกับนางบี บอกอีสวย มึงก็สิสวยโพด
สวยคือเมียกู
สวยกว้างแล้วเนาะ เขาจังได้บอกว่าให้มึงถิ่มกูนั้น เขาอยากได้แล้วหวะ Maybe she want you เด้
อยากสิกู
เออ แต่เขาถึงได้บอกว่าให้กูอัน ให้มึงถิ่มกู That's why she said you should leave me.
อีสวยอยากสิกู
เออ
เมียบ่